แต่มึงไงน้อง กูช่วยว่ามันแล้ว มึงเออ นายช่วยเปลือไม่ช่วยเปลือกู วันก่อนเข้าไปในห้างไปในห้างเออพอเข้าไปในห้างถึงกับบังเอิญเลยแกเจ้า ถ้ากูใส่ไอ้ข้อกางเกงขาด ถ้ากูเจอเข็มขัดสักเส้นไปถึงตามมีสวันตามเป็นภาษาบ้านเราพูดกันง่ายๆพอน้อง เข็มขัดเส้นแต่ไหน มันว่าเพื่อ ไม่แรงยืนเฉย พอน้องเข็มขัดเส้นแต่ไหน ไม่แรงยืนเฉยกูไอ้เจ้านี้ยิ่งอย่าผมกูย่องไปตั้งลั่งกูแควกวาด พอกูแควกวานเจ้าก็ง้างว่าเอ้า ใส่อันมาแควกวานโรบุญยันเอา มึงแรงกับเคยแรงกับวุ้นกันแล้วกูจะรู้ เจ้าก็ง้างเอาซ้ำรอยปรับกู กูไม่แลกเลย พ่อรุงเจ้ากูไปเอินเหลา ไปเอินเออว่าวันนี้ถ้าไม่เคยกูลักกล้ำให้ลุดขาได้ว่าปรับกูซ้ำรอย กูยองน้อยต่างลั่งเห็นยืนอยู่ พ่อย่องไปตึงพอข้าวแก่กูกล้ำว่านเหลาคว่ำเววอยากแม่มโลกเสียเบิร์นซอง ใช่ลูกเจ้าเจ้าก็ห้างยืนอยู่แล้วเดียนโต้งเอากล้องแต่เออ แล้วไม่ช่วยเรือ เออนายแรงออกครับ ไอ้ตรงนี้เราทำอะไรเนี่ยตรงนี้ ทำเรือ นี่คงราชาเต่าพระองค์ทรงรับสั่งให้เราอยู่บาย เราได้รับเงินเดือนแต่เงินเดือนแต่เลือเราควรช่วยเหลือคนยากคนจนมั่ง ตอนนี้ว่าเราทำข้าวหลามแจก ทำอะไรก็แนวหลาม ทำเรือทำแจกประชาชน ทำกี่ปันบอกเดียว เราไม่ต้องทำไรบอกเราทำบอกเดียวตบ ทำไมไปหน่อยไม่ใช่ล้ามกับไม้ไผ่อะ กูล้ามกับลูกตอน ทำเรือทำลูกต่อสักโอบ ต่อลูกต่อขึ้นไปเป็นจันเป็นจันเป็นจัน เสร็จแล้ว เอาเหนียวใส่โบเขา แล้วติดเครื่องโบให้กล้อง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 ใส่น้ำเทเข้าไปเทเหนียวลงในกระบาลแล้วชัก เทใส่กระบาลแล้วตักใส่ตั้งแล้วจักรอกไปเทแก่ปากบอก จับกังกังบนยี่สิบกันหลังยี่สิบ มึงทำไรกุ้มแปลนนะโอ้ กูเม่นแนวล่ามมันนี่ก็เลยเออ แต่ทำเพื่อทีนี้ได้อุดพอได้อุดได้เรียบร้อย มายางมาต้มข้างพอต้มข้างเรียบร้อยเสร็จ ทำเพื่ออ๋อจุดไฟแหละ พอจุดไฟพอบอกดำแสดงว่าเหนียวสุกแล้ว ไอ้เวลาทอดอุดกินเพื่อเฮลิคอปเตอร์ไว้ใส่อะ มัดกับอุดแหลมบินขึ้นวันแหละ ปับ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 พลุด เรือแต่เหนียวอ๋อทีนี้กระโดดแมคโครมาถึงยก ปุงกี้กันแล้วควนลง ควนลงควนลงเรือแต่เหนียวรอแววอยู่ แล้วกันตั้งอยู่มันเท่าตรงวัดรางแล้วกินเปลือ รถแทรกเตอร์ไว้ทำเลยอ่ะ ดันในรถลงแหละ ทีนี้เอารถหลักจานรถใต้หน้าใต้เป็นกำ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 แล้วรถดับเพลิงใส่นมไก่เต็ม แล้วจี้ได้ปียะ แล้วกินเปลือแกเปลือยลงไปกินนุก เห็นพ่อ มึงไงต้องทำเลยทำเทปแจกประชาชน นี่เออ ทำเทปแจก ความนักไม่ตีนักไร เทปเพลงเออ นี่เอกตอง คุยออกอัลบั้มทักชุด เอกชัยออกมากกัดมึงเห็นไหมดังแก่ตายอ่ะ นั่งปฐมไอ้ลูกมี่ออกมากวัดนะ แต่มึงอะมาเลย มาจากแหนมอ๋อ กูเต้งได้ตายแต่ ไอ้พี่นี่กว่า ตายห้องแรกกับกู โลนายต้องออกจุดปัญหานั้น ไอ้โต ไปวางแป้งคอยปลือโจเจอ ก็เขียนให้สุภาพเลย สุนัข รวมประเวณี มันดากุนทอง แปลว่าเพื่อ มาจากไหนไม่ต้อง เดี๋ยวใจแรกเดี๋ยวใจแรกกับกู